สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ X จากช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วันนี้จะขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมนะครับ มารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเอามาใช้กับตัว ไอโฟน เนี่ยนะครับ ซื้อ ไอโฟน มาใหม่นะครับ ปรากฏว่ามันมีปัญหาแบบว่าก็คือเราจะฟังเพลงเนี่ยนะครับ เราจะฟังเพลงนะครับ แล้วก็จะชาร์จไปพร้อมกันเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ซึ่งตัว ไอโฟน เนี่ยมันมีแค่รูอ่า Lightning รูเดียวนะครับ ทีนี้ก็เลยไปซื้อนะครับของตัวหนึ่งมานะครับ เพื่อที่จะมาต่อนะครับ เวลาเราฟังเพลงหรือว่าเวลาเราจะไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะครับ ใน YouTube YouTube นะครับ ใน Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ปรากฏว่ามันมีรูเสียบแค่รูเดียวเนี่ยนะครับ เป็นรู Lightning ของ ไอโฟน นะครับ เฉพาะ ไอโฟน เลยนะครับ มันมีรูเดียวนะครับ เวลาเราไลฟ์สดปรากฏว่าแบตมันจะหมดนะครับ เราก็ต้องหยุดไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะมาชาร์จแบตก่อนนะครับ ทีนี้ก็เลยซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับ เป็นของ hoco นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจาก hoco นะครับ จริงๆแล้ว hoco ต้องเข้าแล้วนะ ผมพูดขนาดนี้นะนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อที่จะมาพ่วงต่อนะครับ กับรูเสียบชาร์จรูของตัว ไอโฟน นะครับนะครับ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับ ไอโฟน นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูนะครับ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ใช้ต่อกับมือถือ ไอโฟน โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Dual Lightning นะครับ Digital Audio Converter นะครับ for Apple นะครับ ก็คือสำหรับ ไอโฟน นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสองรูให้เราใช้งานนะครับ ก็คือสำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็สำหรับฟังเพลงไปด้วยนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับเจ้าของไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของคุณผู้ชมที่มีโทรศัพท์ ไอโฟน นะครับ จะเจอปัญหาว่าไม่สามารถที่จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยไปซื้อตัวเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มานะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราฟังเพลงไปด้วยชาร์จไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า hoco นะครับต้องต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์นะต้องเข้าแล้ว อ่าแกะมานะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีตัวเป็นกันชื้นนะครับ กันชื้นแล้วก็ มี คู่มือนะครับ มีคู่มือนะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็น ใบรับประกัน ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ทีนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณ สามสี นะครับ สามสีผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเลือกเป็นสีดำมานะ ผมเลือกเป็นสีดำมานะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็เอา หัวด้านนี้นะครับ ที่มี สัญลักษณ์ hoco เนี่ยนะครับ มาเสียบนะ มาเสียบกับไอ้เจ้าตัวโทรศัพท์ ไอโฟน ของเรานะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะ เสียบเข้าไปเลย นะครับ ทีนี้ ทีนี้ไอ้เจ้า ด้านนี้นะครับ ก็จะมีสองรูนะครับ จะมีสองรูให้เราใช้งานนะครับ ก็คือ มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ เป็นรูปหูฟัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูป สายฟ้านะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับใช้เป็นใช้งานหูฟังนะครับ ทีนี้ก็ ทดลองนะครับ โดยการใช้หูฟังของเจ้าตัว ไอโฟน เนี่ยนะครับ มาเสียบ มาเสียบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดเพลงดูนะครับ ว่า มันจะ ฟังได้หรือเปล่านะ ฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด แอปเพลงนิดนึง อยากรู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ต้องฟังดู โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ นี่มีเสียงนะครับ นี่โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ รูหูฟังนะครับ ใช้งานเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะ ทดลองตัวกับ ทดลองกับตัวสายชาร์จนะครับ ว่ามันชาร์จได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของ ไอโฟน นะครับ เสียบปลั๊ก ปั๊บนะครับ แล้วก็มาเสียบชาร์จตรงนี้นะครับ เสียบชาร์จได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ไอโฟน ขึ้นเสร็จแล้วสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่า ใช้งานได้ทั้งสองรูเลยนะครับ สองพอร์ตเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้นะครับ ที่เจอปัญหาว่าอย่างที่บอกนะครับ เบื้องต้นนะไลฟ์สดนะครับ ไม่สามารถที่จะชาร์จไปพร้อมกันได้นะครับ เพราะว่ามันมี อ่ารูเดียวก็ไปหาซื้อตัวนี้มาใช้ได้นะ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเท่านี้นะครับที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ หาซื้อได้ที่แอปขายของออนไลน์ทั่วไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ